นาย
ไม่ต้องไปศาลก็คือก็
เออไม่เหนื่อยด้วย
เป็นที่ปรึกษากฎหมายใครมีคดีความก็ให้ให้ปรึกษาได้แต่แต่ว่าความไม่ได้
ปรึกษาได้ ครับ ฮะ
ก็ไม่เป็นไรก็ใครอยากจะถอนใบอนุญาตก็ถอนได้เลยไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทะแนะ
ผม ไม่ทะแนะ
อ๋อ
และอย่างผมก็อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองแล้วมันก็เกินเวลาแล้ว
<laughs>
ว่าความมาตั้ง
ครับ
สามสิบเก้าปีนะ
ครับควรควรจะพักผ่อนมั่ง
เพราะ ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เดือดร้อนนะเงินก็มีทรัพย์สินก็มีลูกน้องก็มี
อืม หมาอีกสามตัว
หมายสี่
สี่ตัวเลยเหรอโอ้โห
ไอไอเฮงไอไร้ไอโชคไอดี
อ๋อแล้วทำไมอาจารย์เลี้ยงหมา
นะครับ เพราะว่ามันซื่อสัตย์ไง
อ๋อเหรอ
เออคนบางทีมันก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์
ผมก็เลี้ยงตัวไง
เหรอเออนี่
อืมมันไม่สบายเดี๋ยวนี้
พอพอศาลอ่าออกข่าวจำคุกปุ๊บอ่าเพื่อนผมโทรมาเลย
ฮะ ครับ
ลองเดาพูดแล้วตกใจนะเพื่อนผมเนี่ย
อืมอ่ะ
อัจฉริยะ
อ๋อพี่อัดโอ้พี่อัดจำได้พี่อัดอ่า
อัจ อัจ อัจฉริยะก็โดนไต่สวนเรื่องหมิ่นอะไรเนี่ยไอ้ละเมิดหน้าศาลโทรมาเลย
ครับ
อาจารย์เป็นไงบ้างครับเออเป็นกำลังใจนะเขาก็โทรมาให้กำลังใจผมนะ
ก็ดีนะเพื่อนเก่าก็
โอ้ย
คิดถึงกันอยู่ นะ
คืออัจฉริยะเนี่ยเขาก็โดนคดีหมิ่นประมาทเยอะ
<coughs> ครับ
นะครับเขาก็โดนมาหลายคดีผมก็เคยฟ้องเขาบ้างอะไรบ้างนะครับคนอื่นก็ฟ้องทนายตั้มก็ฟ้องเขาก็โทรมาให้กำลังใจอาจารย์
อืม อืม ดีกันยัง
บอกเออก็ไม่มีผมก็อัจฉริยะไม่มีปัญหา
ครับ
เขาก็โทรมาให้กำลังใจว่าให้สู้ต่อไปแค่ศาลชั้นต้น
ครับ อืมอืม
ผมก็บอกขอบคุณนะน้องอัด นะครับผมก็ให้กำลังใจเขาโดนไต่สวนเรื่องละเมิดหน้าศาลนะ
อืม
ขนาดเจ็บป่วยนะครับยังไปเห็นไหม
ครับ
เอ่อเห็นบอกว่า
อืม
ศาลท่านไม่ให้เลื่อนไม่ให้เลื่อนก็ต้องต้องไป
อ๋อต้องไปฮะ
นะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณอัจฉริยะ
ครับ
แล้วครับแล้วก็ขอบคุณ หลายๆคน
ครับ
เยอะเลยหลายคน นะครับที่โทรศัพท์มาให้กำลังใจนะรับไม่ไหว
อืม ครับ ครับ
นักข่าวนะครับแล้วก็ผมก็ยังได้คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยด้วย
อ๋อพี่หนุ่มว่าไงฮะ
เออก็ไม่มีเป็นกำลังใจเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็รู้จักอ่าผมดีอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
เออผมก็เลยบอกเฮ้ยหนุ่มกรรชัยเดี๋ยวเวลาอ่านข่าวเที่ยงช่วยบอกนะผมไม่ได้ร้องไห้
อืม
ไม่ได้โดนใส่กุญแจมือ
ครับ
ไม่ได้ติดคุกไม่ได้อะไรไอ้พวกนี้ข่าวปลอม
อ๋อ
ข่าวปลอมทั้งนั้น
มันมันถ้าข่าวปลอมเนี่ยทำให้อะไรเกิดขึ้นนะอาจารย์
มันสังคมก็เข้าใจผิดก็คิดว่าสมน้ำหน้าผมว่าผมได้ไปไง
ครับ อ๋อ ครับ
โอ้โหโดนล็อกกุญแจ
เรื่องนี้มันไปถึงไหนมั่งฮะถ้าเกิดข่าวปลอมอย่างเงี้ย
นะ โอ้โหตอนนี้ก็แพร่สะพัดสำนักข่าวต่างๆก็แพร่กระจายข่าวปลอมจากออสเนี่ย
ครับ
นะไปทั่วไปหมดทุกสำนักเลยแล้วก็พวกศัตรูศัตรูผมก็หัวเราะกันใหญ่เสนอหน้า
อืม แต่นี้พี่พี่พี่ออสเขาพูดจริงเหรออาจารย์ออสอ่ะ
ก็เขาโพสต์หมดแล้วเนี่ยนะครับแล้วเพราะนั้น
อาจารย์ก็โพสต์เองเลยเหรอ
เออโพสต์เองเลยนะครับไม่เป็นไรหรอกครับก็ก็ไม่เป็นไรก็อันไหนไม่เป็นความจริงเราก็ใช้สิทธิ์ไป
อืม ครับ
ให้ศาลท่านตัดสินไปว่าการนำเสนอข่าวปลอม
อืม
การพูดถึงคำพิพากษาที่ไม่เป็นความจริงตอนแรกก็หกหมื่นปรับนะตอนหลังก็เปลี่ยนไปหนึ่งแสน
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับนะ
ทำไมถึงเปลี่ยนนะอาจารย์
ก็มันข่าวไม่เป็นความจริงอะแล้วก็กล่าวหาโดนใส่กุญแจมือเอาตัวเข้าคุกนะ
อ๋อ ครับ
ร้องไห้เดี๋ยวพวกนี้มันมันเท็จหมดอะเพราะในห้องพิจารณาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรกล้องวงจรปิด
ฮะ กล้องวงจรปิดจะเห็นหมดเลยนะ
เห็นหมดเลย
นะครับผมใครทำอะไรอะไรเงี้ย
ในกล้องวงจรปิดมันจะบอกเลยว่ามีใครร้องร้องไห้ไหม
ครับ อ๋อ
ไม่ยาก
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็ขอได้
ได้เดี๋ยวก็ต้องขอจากศาลเนี่ยเพราะว่าไปกล่าวหาว่าผมโดนล็อกกุญแจ
อืม อันนี้เป็นหลักฐาน
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ศาลทุกศาลเนี่ยเขาจะมีกล้องวงจรปิด
อ๋อ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกินร้อยอาจารย์
เกินร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็อ่านี่ตอนนี้ลูกน้องกำลังร่างฟ้องอยู่
อ่าเกินร้อยอ่ะ ครับอืม
นะครับว่าอ่าออสเนี่ยนะนำเข้าข้อมูลที่มันไม่ไม่เป็นความจริง
ครับอืม
หาว่ามีการล็อกกุญแจมืออ่าร้องไห้พาเข้าคุกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิด
อืม
นะครับ
อาจารย์ออสบอกว่ามันมีนะว่าอาจารย์ร้องไห้จริงอ่ะใส่กุญแจมืออะ
อืมก็ไม่เป็นไรมันมีกล้องวงจรปิดไง
อ๋อ
นะคำพูดของออสกับวงจรปิดของศาลนะเชื่ออะไร
อืม
เออนะครับเข้าใจนะ
ฮะ
นะก็สามารถจะเอากล้องวงจรปิดด้วยมันเพราะว่าในในในคดีนี้มันเป็นอ่าในห้องพิจารณาสายยามจะมีกล้องวงจรปิดเขาบันทึกไว้หมด
ครับครับ เรามาเป็นหลักฐานได้นะ
นะครับครับเพราะนั้นก็จะดำเนินการตามกฎหมายไป
ครับส่วนเรื่องเรื่องเรื่องพี่อัดนี่แกยังไงนะฮะแกให้กำลังใจยังไงบ้าง
นะครับ อัดอัดอัด อัดอัดก็เป็นเพื่อนผมเหมือนเดิมเหมือนพี่เหมือนน้องผมมีอะไรก็เตือนมันนะมันก็โทรวันนี้ก็เป็นกำลังใจบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องมาซีเรียสคดีหมิ่นประมาท
ครับ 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 อืม ครับ
ผมมาโดนมาเป็นร้อยคดีอัจฉริยะ
ฮะ
อ่ะศาลชั้นต้นเป็นไงแพ้
แพ้
ศาลอุทธรณ์อาจจะชนะก็ได้
ครับ
ศาลฎีกาอัจฉริยะบางทีเป็นศาลชั้นต้นมันเป็นไงแพ้ศาลอุทธรณ์ชนะก็มี
วงการนี้มันมีสลับสับเปลี่ยนไปแพ้มั่งชนะมั่งนะอาจารย์นะ
มัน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  มันเป็นคดีหมิ่นประมาท
ครับ
นะมันไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งหรือไม่เก่งอะไรมันเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐาน
ครับ
เราไปพูดถึงเรื่องจันไรนะนะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ศาลท่านมองว่าเอาสำนักข่าวครับนำเสนอกันหมดแล้วรู้ได้ว่านะจันไรเนี่ยหมายถึงใครอะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
อ่าเพราะนั้นก็
ก็เลย
มันมันก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาเราจะพูดอะไรต่างเราก็ต้องระวัง
ครับ อ๋อ
นะผมก็
อาจารย์เตือนเตือนประชาชนไงบ้างอะตรงเนี้ยถ้าพูดแบบเอ้ยอย่างอยากจะไรอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ไม่เอ่ออปีจันไรหรือคำอะไรที่มันแรงๆอะไรก็ต้องระวังนะถึงแม้ไม่
อ่าอันนี้ก็เป็นกฎหมายอย่างหนึ่งนะ
อ่า ถึงแม้ไม่เอ่ยชื่ออะไรต่างๆเนี่ยบางทีคนเขา
ครับครับ
โดยศาลท่านเชื่อว่าเขารู้เลยหมายถึงใคร
ครับ
อันนี้เราก็จะลำบากเพราะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง คือคำพิพากษาของศาลอาญาเนี่ยผมน้อมรับ
อืม
นะผมผมน้อมรับเลยนะ
ครับ
นะแล้วก็ผมก็เคารพในคำตัดสินของศาล
ครับ เราต้องเคารพศาลนะอาจารย์
เอ่อเพราะนั้นเราเป็นทนายเป็นนักกฎหมายเนี่ย
ใช่ฮะ
ศาลตัดสินนี่ผมไม่มีปัญหาแล้วครับผมเคารพ
อืม
นะแต่ว่าผมก็มีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไป
ครับอ๋อ
นะอัจฉริยะก็มาให้กำลังใจผม
ครับอืม
นะครับนะหลายๆคนคิดว่าผมกับอัจฉริยะนี่เป็นศัตรูกันไม่ใช่ครับ
แล้ว
ผมผมก็สู้ต่อไปไม่มีอะไร
แล้วแล้วกลุ่มของอาจารย์อ่ะทนายทั้งหมดเนี่ยมีใครให้กำลังใจบ้างอะ
ใคร โอ้โหเยอะแยะ
เหรอ
ผมมานั่งกินข้าวที่หน้าศาลก็เจอทนายความหลายคนก็มาให้กำลังใจแล้วมีคนโทรศัพท์มาเยอะแยะ
อ๋อ
ไม่มีปัญหานะ
อืม ครับ
สบายใจได้เพราะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี แล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ของบัญชาด้วยช่องอะไร
ครับ บีซีนิวครับ
อ่าช่อง บี ซี News นะฮะสบายใจ
ครับ ครับ
นักข่าวบกข่าวหลายคนก็โทรศัพท์มาให้กำลังใจ หลายช่องเลยได้รับโทรศัพท์นะ
อืม ครับ จริงๆนะอาจารย์ความรู้สึกของผมนะผม
อืม
วงการเนี้ยนะมันก็จะมีทะเลาะกันบ้างอะนะแต่ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะนะผมใจผมอะนะ
ครับ คือมันมัน ครับครับไม่เป็นไรแล้วผมไม่เคยไปเจรจาเคลียร์อ่าคดีให้จบไปขอร้องออสอะไรไม่เคยนะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่าอย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
ไม่เคย
อ๋อไม่มี
ผมไม่เคยไปเจรจาเพื่อจบคดีอะไรต่างๆนะผมเคารพในคำพิพากษาของศาลเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทำการอุทธรณ์ฎีกากันต่อไปแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ครับ ครับ อืม ครับอืม
ส่วนใครจะถอนใบอนุญาตผมเนี่ยก็ถอนได้เลยเพราะผมอายุเยอะแล้ว
อืม ครับ
ว่าความมาสามสิบเก้าปีแล้วใครอยากจะถอนก็ถอนไปเลยไม่ต้องขู่นะฮะผมไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ่า อืม
นะครับคดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าเราไม่เคยติดคุกมาก่อนเนี่ย ศาลท่านไม่จำคุกหรอก
ครับ
เออไม่ต้องห่วงหรอกนะยกเว้นว่าเป็นคดีพวกหมิ่นสถาบันมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เดี๋ยว ครับ ครับ
ถ้าคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยไม่มี
ครับ
สบายใจได้เพราะนั้น เอฟ ซี ก็ขอให้มั่นใจคำพิพากษาฉบับนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนเวลาเราจะไลฟ์สดหรืออะไรต่างก็ต้องระมัดระวังครับระมัดระวังพูดหน่อย
อืม ครับ มีมีคนบอกว่าปากยังดีอยู่เลย
ฮะ อ๋อไม่ได้เสียครับปากปากดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรคือคดีหมิ่นประมาทก็ปรับ โทษจำคุกศาลก็รออัจฉริยะไงโดนไม่ตั้งหลายคดีก็รอหมดอ่ะ
อืม ครับอืม
เออคุณก็ไปเป็นพยานเนี่ย
ใช่ครับ
เออไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรพี่อายะผมก็ปกติแหละไม่มีอะไรครับ
เออ มันพี่เป็นพี่เป็นน้องกัน
แต่พี่ก็คือพี่
เออ
ครับผม
นะศาลตัดสินท่านก็รอการลงโทษ
ครับ
ยิ่งระเบียบใหม่กรมราชทัณฑ์ที่กำลังออกในเดือนมกราเนี่ย
อ๋อ
โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องติดคุกเรือนจำ
ครับอืม
นะใส่กำไรอะไรมั่งเพราะนั้น
มาอยู่บ้านได้
ได้ได้นะครับนะครับถ้าไม่ฝ่าฝืนระเบียบอะไรต่างเพราะฉะนั้นก็คดีหมิ่นประมาท
ครับผม ครับ
อ่าหนักสุดก็คือส่วนใหญ่ก็คือเรื่องปรับ
ปรับ
แต่ของผมโดนเยอะหน่อยแสนแสน
แต่ต้องมีเงินหน่อยนะ
ต้องมีตังแสนนึงอ่ะ
อ่าต้องมีเงินฮะ
จ่ายทันทีเลยนะค่าปรับเนี่ยจะไปอะไรไม่ได้เลยทันทีเลยผมก็เรียบร้อยก็ให้ลูกน้องจ่ายไป
ครับผม ครับผม อืม ครับ
แสนหนึ่งนะครับมีอะไรมั้งครับ
อืม นี่เขาบอกมีคนชมนะระดับอาจารย์พี่เดนะอืม
นะ เออไม่มีอะไรเรื่องธรรมดาลูกผู้ชาย
อ่าก็อ่า แหวนสวย
นะ เอออะไร
<laughs> แหวนอาจารย์สวยครับ
เอออะไรเออ
<laughs> แหวนสวยนะ
ไม่แต่ใครที่เขาสมน้ำหน้าผมผมก็อ่าไม่ได้ว่าอะไรนะ
มันก็มีคนเกลียดทั้งรักทั้งเกลียดนะครับ
เพราะว่า คนไม่รักเราเขาก็สมน้ำหน้าเราก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็รับได้
ครับ ครับ
เออเพราะเราโดนศาลจำคุกรอการลงโทษเขาก็สมน้ำหน้าเราลอยหน้าลอยตาก็รับได้
ครับ อืม รับได้
ไม่เป็นไรธรรมดานะฮะใครจะ
ทัวร์ลงก็รับได้
โอ้โหปกติไม่เป็นไร
มาทั้งเครื่องบินมาทั้ง
โอ้โหลูกผู้ชาย
<laughs> ทัวร์เยอะ
นะเออนะลูกผู้ชายไม่มีอะไร
ครับ ครับ ครับ
นะเออนะครับนี่ใครฮะเต้มงคลกิจ
อืม ฮะไป
ว่าย่อหน้าศาลขอยอมความศักดิ์สยามคดีหมิ่นกล่าวหาเรื่องชู้สาวคลัสเตอร์โควิดพร้อมโพสต์ขอโทษติดต่อกันสิบห้าวัน
อ่า
อ่าอันนี้ก็เต้มงคลกิจ
ครับมาแล้วพี่เต้เรา
เรียกข่าวสี่สิบนาทีนะ
ครับครับอืมเพิ่งมา
เออก็ไปขอขมาครับก็ดีครับตกลงกันได้ขอขมาได้ก็จบ
ครับผม ดี อืมผมก็อยากให้รักกันอย่างเงี้ยคือมาขอโทษกันอะไรเงี้ย
ครับครับเต้เต้ เต้มงคลกิจก็มีคดีที่ผมเคยฟ้องเขานะเขามาข่มขู่ผมจำได้ไหม
นะครับ ครับ จำได้
สมัยแตงโมอ่ะ
อ่าหมายแตงโมนะคมครัว
เออ อันนั้นก็ เขาก็ยอมรับสารภาพขอโทษผมอันนั้นรู้สึกว่า
ครับ พี่เต้ก็ลูกผู้ชาย
ศาลศาลก็ลงโทษแล้วก็รอรอการลงโทษ
ครับเออครับครับผม ครับ
นะครับอันนั้นผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
อืม
นะเพราะนั้นคดีหมิ่นประมาทก็คือเรื่อง การใส่ความนะอ่านะครับด่ากันไปด่ากันมาอะไรต่างๆนะไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรผมก็เต้ตอนนี้สบาย
ครับ ก็ดีกันหลัง เออ ครับ
นี่ไทยรัฐก็ลงเลยนะ
อืม
อ่าอ่านนี่อ่าอ่าน
อ่าแล้วสายตาไม่ค่อยดีแล้วนะอ่าฮะ
อ่าเอาไม่ดีอ่ะทนายเดชาปฏิเสธไม่ได้ร้องไห้
ครับ
ไม่ได้ถูกใส่กุญแจมือตามที่ออสโพสต์
ครับ ครับ
จ่อผิดฐานหมิ่นประมาทเสนอข้อมูลเท็จทำให้เสียหาย
อืม
ทำให้มีคนมาซ้ำเติมแบบพอพอบอกว่าผมร้องไห้ แล้วก็อะไรเนี่ยอ่าโดนใส่กุญแจมือ
ฮะ
เอาตัวเข้าใต้ถุนศาลอะไรเงี้ย
ครับ
คนก็สมน้ำหน้าเพราะว่าคนที่ไม่ชอบผมก็มี
เพราะเขาก็เลยสมหน้าเราหาว่าเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับครับ ใช่ใช่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมก็ดำเนินคดีไป
ครับ
นี่นี่ไทยรัฐเขาลงนะครับแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วก็
อืม
เอ่อนะส่วนคดีก็อุทธรณ์ฎีกาไป
ครับ
อ่าลองดูมีคอมเมนต์อะไรที่น่าสนใจนะ
ครับอืม
นะครับนะ นะเพราะนั้นใครที่มาบอกผมร้องไห้ใส่กุญแจมือติดคุกไปก็ให้ลูกน้องแคปไว้เดี๋ยวก็ดำเนินคดี
ครับอืม
แต่คนหนึ่งที่ดำเนินคดีแน่ๆคือออสแต่คนอื่นก็มี ก็ส่วนใหญ่เป็นคู่กรณีผมอะแต่ผมจะฟ้องเงียบๆไม่เอาไม่เอานักข่าวจะนำเสนอ
ครับ แต่นักข่าวเราไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ฟ้องนักข่าวนะ
นักนักนักข่าวจะเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมอะไรผมไม่ว่าผมไม่เคยช่องไหนเลยนำเสนอข่าวปลอมใส่ร้ายผมยังไงผมไม่เคยฟ้องอะนะแต่ว่ามันจะหมดความน่าเชื่อถือไปเองอะ
อืม ครับ อืม
หมดไหม มันก็หมดหมดความน่าถือไปเองอะ
<laughs> ก็พูดไป <laughs> ตามนั้นแหละตามที่มันปรากฏนั่นแหละอาจารย์นะ
เออ ผมผมไม่ฟ้องอะ
ครับ
ไม่ว่าใครทั้งนั้นอะไม่ว่าสำนักข่าวไหนนะเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมไปก็ไม่ไม่ไม่ว่า
ครับ ครับ ดูกันดูกันเอาเองนะ
ดูเองแต่ก็จะออสเนี่ยโดนแน่
ครับ
อาทิตย์หน้าแล้วก็จะมีคู่กรณีผม บางคนก็เป็นทนายนะ
แต่แต่อาจารย์ออสก็ เอฟ ซี เยอะนะ
ไม่เป็นไรก็เนี่ยก็ว่ากันไปไง
อาจารย์ก็เยอะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ว่ากันไปก็ เอฟซี
<laughs>
ก็ต้องระวังระวังนะฮะในการ
ครับผม
พูดจาอะไรก็ต้องระวัง
ครับต้องระวัง
ไม่เอ่ยชื่อก็อาจจะ
ครับ
มีความผิดได้
นะฮะในนี้ก็เตือนภัยกันไว้
นะ ไม่ดูดูจากผมเป็นอุทาหรณ์
เป็นตัวอย่างเลยอาจารย์
เอออย่าอย่าไปทำอย่างผมเพราะเพราะตอนนี้ผมก็โดนแล้ว
นะครับ อ่าฮะ
นะแต่ผมก็ลูกผู้ชายนะก็ยอมรับ
อืม
นะครับยอมรับแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ดูผมเป็นตัวอย่าง
อืมระวัง
นะผมยังไม่รอดผมโดนไปแล้วแต่ผมอันนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยเดี๋ยวก็มีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาผมก็สู้ต่อไป
ครับ อืม
นะครับใครจะฟ้องหมิ่นประมาทอะไรผมก็สู้ต่อไม่เป็นไร
คือพูดไม่มีชื่อแต่คนนั้นเขารู้ว่าเป็นคนนั้นเราก็โดน
เออ ใช่ ไม่เป็นไรก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะ
อ่าอ่านี่ตัวอย่างนะท่านผู้ชมครับ
เออใครจะซ้ำเติมอะไรผมก็ว่ากันไปเดี๋ยวก็ให้ลูกน้องแคปไว้
ครับ
แล้วก็ไปฟ้องที่ศาลอาญาไปนะนะครับ
งามไปไหนครับ
อืมอะไร
เขาบอกงามไปไหนงาม
อะไรเออ
งามไปไหน
ครับนะนะครับสบายสบายนะครับ
อื
นะเออ
มจุกกรูหน่อยครับไอ้จุกกรู
เออ จุกรูจุกรูอ่าจุกรู
อ่าฮะโอเคครับอ่าฮะ
นี่ถ่ายทอดหลายช่องมีช่องของ
บีซี
ชื่ออะไร
New บีซี
บี ซี News ด้วย
New ครับทาง TikTok นะฮะ
นะครับอ๋อหลายหลายช่องหลายอะไรนะฮะ
ครับครับผม
ก็นะผมไม่มีปัญหานะครับ ศาลตัดสินว่าผมผิดก็ผิด
ครับ
ผมก็ผมก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คัดค้านก็ยอมรับ คำพิพากษาไม่มีอะไรลูกผู้ชาย
เราต้องเราต้องยอมรับความผิดนะ
มันมันคดีหมิ่นประมาทก็เสียค่าปรับไป
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวก็สู้ต่อไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไป
ครับ
นะยกแรกแพ้ก็มียกสองยกสามนะเหมือนมวยอ่ะ
ครับครับ อืม
ยกแรกแพ้ก็ยกสองยกสามคดีนี้ไม่ใช่ความเก่งอะไรของใครนะ
อาจารย์เอางี้ถ้าเกิดมันเรื่องนี้มันหมดแล้วไปนานๆปุ๊บอาจารย์จะดีกับอาจารย์ออสไหมเนี่ย
อืม โอ้ผมไม่เอาผมไม่ยุ่งกับคนพวกนี้นะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเจรจาอะไรแล้วที่เขาบอกว่าที่ผ่านมาผมไม่เจรจาไม่เคยนะ
เหรออืม ครับอืม
ผมไม่เคยเจรจากับออสเลย นะครับไม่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 เคยเจรจาก็ว่ากันไปนะ
อืม ครับ
อ่าก็แล้วแต่ว่าศาลจะตัดสินยังไง
อืม
ศาลตัดสินว่าผมผิดผมก็รับยอมรับได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะ
อืม ครับ
ก็มีสถานีโทรทัศน์หลายช่องก็จะเชิญผมไปออกรายการเนี่ย
ครับ
ต้องขออภัยด้วยงานผมเยอะไง
อืมก็
พรุ่งนี้ก็งานเยอะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปออกเพราะงานอาจารย์ต้องไปศาลอะไรไปเยอะแยะไปหมดอ่ะ
โอ้โหงานเยอะเนี่ยพรุ่งนี้ก็เชิญมาแล้วสองสามช่อง
ครับ ครับนี่ผมมาก็ผมเห็นนะเป็นปึกเลย
ก็ใช่ดินี่คืนนี้เดี๋ยวจะมาเท่าไหร่ห้าโมงสี่ห้าก็ต้องไปโฟนอินรายการของยุคน
เอกสาร ครับ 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 อ๋อ
นะเนชั่น
อ่าอ่าพี่ยุคนอ่าใช่ฮะ
มันมันเยอะแยะไปหมดอ่ะก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปออกรายการนะฮะก็ก็ใครอยากจะอะไรยังไงก็ตัดไลฟ์ไปเลย
ครับผม ครับ ครับ
นะเอา
เอาไปใช้ได้
เอาไปใช้ได้เลย
ครับผมไม่ไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะ
นะครับไม่ต้องเสียเวลา เอ่อบางคนบอกโอ้โหพี่เดกล้าที่จะบอกไหมตัวเองติดคุกนะบางคนก็บอกนะไอ้พวกที่ไม่ชอบผมเนี่ย
อืม ครับ
ผมกล้ามาไลฟ์สดเลยว่าผมโดนจำคุกอ่ะ
อืม
แต่ศาลรอการลงโทษนะผมกล้าเพราะว่าผมลูกผู้ชายใครจะซ้ำเติมหรืออะไรแล้วแต่นะครับไม่เป็นไรครับนะธรรมดาครับเราเวลาเราพลาดมาอะไรคนไม่ชอบเราก็มาซ้ำเติมเราแต่ผมไม่ซีเรียสอะไร
ครับ ครับ
ไม่มีอะไร เอ่อทุกอย่างก็ตามนั้นแหละ
อืม
นะอืมมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ
ปีใหม่นี้รับ
นะมีคนเป็นเป็นกำลังใจให้พี่เด
ครับ
นะครับอ่าสู้ๆครับอาจารย์
ครับอ่านี่มีหัวเราะด้วย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ลูกผู้ชายเพราะว่าลูกผู้ชายนะคุณคุณคุณบิวบิวคุณเบสนะ
ครับ ครับ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็ธรรมดา
ครับ
เวลาเราพลาดคนสมน้ำหน้าเราก็ธรรมดาไม่เป็นไรเพราะคนไม่ชอบเรา
ครับ ครับ
คนรักก็มีถ้าไม่มีคนรักก็คงไม่มีใครมาดูผม
ทั้งรักทั้งเกลียด
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไทยรัฐ
อย่าไปโยง
เนี่ยไทยไทยรัฐก็ลงเยอะเลยกันเนี่ยนะอืม
ครับอืม
น้อมรับคำตัดสิน
อ่า
เนี่ยไม่มีอะไรครับ
อันนี้ปกติ
เนี่ย นะนี่ครับผมก็ชี้แจงเนี่ยสำนักข่าวใหญ่ๆในไทยรัฐเนี่ยนะไม่ได้ร้องไห้ถูกใส่กุญแจมือนำตัวไปใต้ถุนศาลไม่มี
ครับอืม อ่านี้ออกมาแล้วอ่า
อ่าอันนี้อันนี้ก็เกินจริงก็ไปไง ก็ฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมอะไรไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการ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 ที่ออสจะพูดเนี่ยออสต้องพูดความจริง
ครับ
มันไม่มีเลยเพราะในห้องพิจารณาเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิด
ครับ
นะครับนะอ่าใช้ได้นะ
ใช้ได้
อ่านะครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอเคครับติดตามติดตามด้วย
มีอะไรที่ เอ๊ะอยุธยามันมีเรื่องนี่
เรื่องอะไรฮะ
ที่ปรึกษากฎหมายไปรับเงินมาห้าแสนนี่ข่าวใหญ่อะ
อ๋อที่ที่ที่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะที่มี
เป็นไงอะ ไม่ เออที่บัญชาไปทำข่าวป่ะ
ไปครับ
เออไปเป็นไงเล่าฟัง
ก็ตอนแรกเขา
อืม
เรื่องนี้มัน
เออมันเป็นไง
ลักษณะแบบเอาเงินมาแล้วอ่ะ
อ๋อเอาตังค์เข้ามาห้าแสน
แล้วก็อ่า ครับอันนี้เราก็พูดลึกไม่ได้อะฮะ
เออไม่เอาคร่าวๆก็ไปวิ่งคดี
ครับ วิ่งคดีแต่ว่า
แล้วไม่สำเร็จ
อ่าทางผู้ผู้ที่ก่อเหตุอ่ะเขาบอกว่ามันเขาไม่สำเร็จ
อืม เอาไม่สำเร็จ
เพราะยี่แปดนี้จะ ตัดสินของศาลแล้ว
เหรอ
ครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยโมโหก็เลย
แล้ว ขอ ขอขอตังค์คืน
อ่าลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บโมโหก็เนี่ยตามไปกระหน่ำซะเลยฮะ
เอออ๋อ อืม อ๋อ ยิงกี่นัดอ่ะ
โหหกเจ็ดนัดเจ็ดนัดได้
เห็นบอกเจ็ดนัดเหรอ เอาขาที่
ข้างทางลงข้างถนนเลยครับ
นี่เตือนไหมพวกวิ่งคดีเราบอกเตือนนะ
ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ารับเงินเข้ามาแล้วก็
เออ อืม
ต้องดำเนินการให้เขานะฮะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาหวังกับเราไว้ตรงนี้ว่าเอ้ยมันจะต้องรอดตรงนี้หรือแบบให้มันเบาลงนะฮะ
เออ อืม ครับครับ
ถ้าไม่เอาเงินไปให้เขาเนี่ย
อืม
ผู้ที่มาก่อเหตุเนี่ยก็ที่เราช่วยเขาเนี่ย
อืม
เขาเอามาทำร้ายเราได้ฮะเพราะมาทางสุดท้าย
อืมนะ รับวิ่งเต้นคดีนี่ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวครับอันตรายครับไม่ควรทำอันตราย
ไม่ควรทำนะ เออเห็นก็บอกเป็นแก๊งพวกยาเสพติดนะ
ใช่
เหรอเห็นบอกแก๊ง
ใช่ครับอันอันนี้ต้องดูตำรวจครับผมไม่อยากบอกว่าเป็นใคร
เออ นะครับแล้วแล้วช่วงนี้เอ่อบัญชาทำข่าวมีอะไรที่น่าสนใจช่วงนี้ที่อยากจะเตือนภัยเตือนภัย
นะฮะ อันนี้ ตรง ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มามากเลยฮะ
มันเป็นไงที่เราทำเป็นนักข่าวเนี่ย
ก็บางทีแบบมาสอบถามมาทางไฟฟ้ามั่งมาทางเอ่อโซเชียลปลอมเป็น
อืม เหรอ บอม
ทางอ่าติดเน็ตมั่งอะไรมั่งแล้วแต่ฮะ
เหรอ อ๋อต่างจังหวัดติดตั้งเน็ต
เมื่อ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 กี้ทนายกุ้งก็โดนนะ
ทำไมอ่ะ
มาติดต่อเฉยทนายกุ้งบอกว่าจะอัดไว้
อืม
พอเสร็จปุ๊บอัดด้วยเหรอ
ครับ
อ่าพอทนายกุ้งบอกอ่ะพูดมา
อืม อืม
เสร็จปุ๊บทนายกุ้งบอกไงว่าเอาไม่พูดอีกวางหายไปเลย
เออเออเรียกเรียกเรียกบอกให้ทนายกุ้งมาหน่อยไปเรียกมา
หายไปเลย ทนายกุ้งนะเรียกทนายกุ้งมาหน่อยเร็ว ตุ๊กตุ๊ก
ไปเรียกมา มามามาพบกับ
เรียกทนายกุ้ง
เอฟ ซี หน่อย
อ่าพบ เอฟซี หน่อย
เออนะครับ
เดี๋ยวให้ทนายกุ้งเล่าให้ฟังนะ
เออแล้วแล้วมีเรื่องอื่นไหมที่ทำข่าวตรงนี้เป็นไงมาดูแล้วข่าวมันเป็นไงการเมืองเป็นไง
อือ โหการเมืองนี่ร้อนมาก
ทำไมอ่ะ
อยุธยานี่สจ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ที่ลงเยอะที่สุดก็คืออ่าพรรคพรรคพรรคเพื่อไทย้
อืม โอ ชนกับใคร
อ่าแล้วก็มาชน
น้ำเงิน
อ่าชนน้ำเงินเนี่ยแหละอ่าชนน้ำเงินเนี่ยแหละ
โอ้โห เพื่อไทยกับน้ำกับน้ำเงินนี่ไม่หลีกกันนะ
อืมไม่ฮะพอๆกันเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บท้องถิ่นเขาก็ลง
เหรอ เหรอ เหรอ
สู้เยอะครับ
โอ้โห
ลงลงเยอะฮะเดี๋ยวต้องรอดูผลการเลือกตั้งมัน
เห็นเห็นเห็นดูแบบดูชาวบ้านดูเงินดีนะมีเงินซื้อของซื้ออะไรกันนะ
ไม่ไม่อ่ะตรงนี้ไม่ทราบเลย
นะ ไม่ทราบเลยนะเห็นได้ข่าวว่า
ไม่ทราบเราไม่พูดถึง
เงินสะพัดเลยนะครับ
<laughs> เงินสะพัด
นี่อีกเรื่องเนี่ยอันนี้ข่าวดังนะ
เรื่องอะไร
ไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมปฏิเสธข่าวยืมเงินดาราสาวดิวอริสรากว่าเก้าล้านหลังมีเพจดังพาดพิงถึง
อ๋อ ครับ
เผยเป็นสสรับเรื่องกู้เงินนอกระบบจึงไม่ยุ่งแล้วยันตอนนี้ไม่ติดใจเอาความแต่หากเอาชื่อไปแอบอ้างทวงเงินแบบนี้ยอมไม่ได้
อื
เออนี่ไปแอบอ้างชื่อคุณไผ่ลิกนะ
ม อืม
นะครับเนี่ยอะไรเอาไป อะไรอ่ะไปทวงน่งทวงหนี้อะไรกันเพราะเดี๋ยวนี้พวกดารานักร้องอะไรโกงเงินกันเยอะนะ
อืม ก็ก็ก็มีเยอะฮะอาจารย์นะครับผมี
อืมเยอะเพราะฉะนั้นหน้าตาด แต่เป็นไงนิสัยอาจจะ
ก็
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อ่าไม่อยากพูด
นะครับเยอะ เออนะ นะครับ
<laughs> สอบสอบ
อย่างลูกหมีนี่ก็ยังไม่ได้เงินคืนเลย
อ้าวเห็นบอกลูกหมีร้องไห้ตลอดเลยตอนเนี้ย
ลูกหมีก็ยังไม่ได้เงินคืนเหมือนกัน
นะเดี๋ยวเชิญทนายกุ้งนั่งนี่ก่อนครับ
นะครับ ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวคุณคุยกับเขาเลย
อ่านะ
ว่าเนี่ยวันนี้ก็หัวหน้าโดนไปแล้วเนี่ยเห็นบางคนเขาจะนั่นนี่นะ
อ่ะ ครับ
เอาเอาเราคุยต่อ
อ่าอ่าพี่อ่ะนั่งนี่